die old rock เอาแล้วนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิมาจัด no อัน no. ดับ10ตัวละครที่น่าริ่นที่สุดในปี2 0 1 1เนาะอ่าแล้วกันในซีซั่น11เนาะในแมปใหม่ล่าสุดว่าสิมีตัวใดที่น่าริ่นลนะมีตัวใดที่บ่น่าริ่มเนาะเบิ่งกันเลยเนาะ ก่อนไปหับชมวิดีโออย่าลืมกดติดตามกดกระดิง่งเปิดปุ่มแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อผู้พาดคลิปใหม่ๆอันดับที่สิบของเขาก็คืออลูการอลูอลูการด้วยสกิลของมันเนาะท่าหนึ่งคือโดดไซเนาะท่าสองคือปันปันปันท่าสามอยุดเลือนอลูการ์เป็นโอรไฟเตอร์เลยกัน เป็นทางหนักข้าพอ,อเนาะมีคุณสมบัติเฮี่ยล,ลิ่มอยู่ว่าซื้อมันจับเนาะลิ่มมีดัดแรงพอตอิปิคพรตั้นานก็นได้เนาะคนมาซื้ออะลูกาดเอาแล้วเนาะตัวทัดไปก็คือกูเชนรอบที่เก้าคือกูเชนนั่นเองเม็ผสมหนักข้าเนาะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่แข็งในการดาเมจคือฟูลายคนนิยมลิ่นเนาะ ว่าสมัยสมัยเด็กๆมีคนเล่นว่าด้วยสกิลหนึ่งเนาะคือโยนดาบก็พุ่งไปหาฮะสูสกิลสองก็คือเปิดดาบไปเนาะสกิลสามก็คือพุ่งไปทางหน้าเลยจะเปิดดาบมีคอมโบของมันกันง่ายๆเนาะสกิลสองสกิลสามสกิลหนึ่งสกิลสองอันดับที่แปดของเขาคือลานเซลอตเป็นอัศวินนี่เองเนาะ คนที่มักลินนักฆ่าบนหลัวไว้ด้วยสกิลอันติมันกับพุ่งไปทั้งหน้าเนาะแล้วก็สกิลที่หนึ่งก็คือสไลด์ได้สาบบาทเนาะสกิลที่สองมันก็เปิดวงเนาะเอาเนาะอาร์ตที่เจ็ดของเราคือเซเบอร์เนาะเป็นนักฆ่าเนาะที่จอมโขดยกเธอไหนตายแค่นั้นเนาะเป็นตัวที่เขาแบนหลายที่สุดเนาะในแรงต่ำหน้ากับธรรมดาเนาะประมาณแรงเทียนเขาแบนหลายเนาะ ถ้าได้ยกเธอได้แปลว่าตายเหมืนั่นเนาะว่าด้วยสกิลหนึ่งของมันมีเปิดวงแหวนเนาะแล้วก็สกิลสองขึ้นไปสกิลสามคือยกขึ้นเนาะถ้าไปมากลิ่นนักฆ่าแบบลอยชนิดเนาะมุคนพลาดเนาะอันัดบที่ห้าต่อไปก็คือเม็ดเนาะคือฟาซ่ากนั่นเองเนาะเป็นนกยูงที่โบแมนนกธรรมดาเป็นนกไฟเนาะดาเมจฟูลเลยกับแฮงไลน์เนาะ อันติดมันก็คือเปิดวงลอ้อว้อมสัตูเนาะเอาไว้แบบจะกัดลอดกัดเตาจช่ไห้เนาะช่วยมือต่อสีรอดเตาได้ดีเนาะ่าหนึ่งก็คือเปิดไปเนะาะขาสองคือเปิดวงเนะาะขาสามก็เปิดเปิดวงใหญ่เนาะอัมดัดไปเตี๋ยดับซีเนาะงาเลขของเรานะเป็นเม็ดประสมนักฆ่าอีกแล้วเนาะโอ้นี่็ระดับตำนานมหาเทพหรือปิดเข้ามาลิ้หลายเนาะ ว่าด้วยสกิลหนึ่งมันกับโยนผ้ายเนาะสกิลสองก็คือทิ่มมวดกับสกิลสามก็คือเปิดวงเนาะที่คอมโบมันกับง่ายๆเนาะเปิดท่าสามกับท่าหนึ่งเนาะก็ตีคลาสสิกก็จบเนาะว่าสกิลสองมันลบลิกสกิลเนาะเปิดท่าสามกับท่าหนึ่งเนาะเปิดผ้ายตีลัวๆเนาะดึกๆๆๆเรียบร้อยเนอันดับที่สามของผมให้กับนักยิงเนาะคือแกนเจอร์ของเรานี่เนาะ เป็ดนักยิงที่แข็งเนาะที่มันช่วงกรมันถึกเนิบเลยก็มิอมาครับคนเห็นมันลื่นไหลเนาะไว้ด้วยสกิลนึงเนาะยิงปืนรัวๆเนาะมีค่านักสกิลสองคือพุ่งไปข้างหน้าเนาะสกิลสามนี่จะคือต็กปืนเนาะปืนโคกปืนใหญ่ของมัเป้ะไเนาะเต็กสามบาทเนาะแห่หลายมีค่าสิบล่างสไตล์เนาะ จับเธอสองเขาให้แกจับเวทเนาะคือยูโดล่าของเขาเนี่ยเนาะตัวนี้นี่ลิ้นแรงส่วนไลด์พอได้จับเนาะแต่ว่าจับเธอได้นี่มันไล่ทุกทีเนาะความทีตาเม็ของมันแห้งเนาะสตั้นขาสามบาดเดียวตายเนาะเป็นคนที่มักลิ้นไหลอ่าเม็ดนี่เป็นคนพลาดเด็ดขาดสตั้นธอได้ตายเท่านั้นเนาะอันดับที่หนึ่งของเขาเนี่ยคือโบดี้ของเขาเนี่ยเนาะเป็นนักยิงประสบนักฆ่าเนาะ คนไมกล้าโตมาไม่เน,ะนาะคนขาเนาะย่งแมบลิบทักหลายดูเกือดแทงเนาะยิงแทงสกิลหึงเดีย่ดยคือใส่สตูดสกิลสองคือสตาร์ทสกิลสามคืมอคือแบบหนีบลอยอยู่ใส่กระตงตายเนาะตีคัสสิกตีโจมตีธรรมดาทแทงแล้วนอ,อนตัวเนา มีแท้งห,หรือมีตัวอย่างซัพพอร์ตเท่านี้ดีๆเนี่ยอดนะ้องคอมแห่งเนาะบอกเห็นว่าตีธรรมดาท่าสองเปิดท่าสามเอาแล้วเนาะจบเป็นที่เรียบร้อยเนาะถ้าใครมักวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิงนะ่งเนาะเป็นกำลังใจคอยเห็ุคลิปต่อๆไปเนาะ